ประโยคที่เอาไว้แนะนำคนอื่นน่ะ ให้พูดแบบนี้นะคะ Hi there, this is Gee. Welcome back to Vanilla English Channel. Today I've got tricks and tips for you about giving advice. การให้คำแนะนำนะคะ บางทีเราก็แบบคุยกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ หรือว่าเพื่อนที่ทำงานอะไรเงี้ย เราก็อยากจะแบบแนะนำอะไรบางอย่างใช่ไหม แต่ว่าเราก็ไม่อยากแบบฟังดูแบบ อื้อหือ เธอ เธอสั่งฉันหรือว่าเธอแนะนำ <laughs> นะคะ มันจะมีดีกรีของการแนะนำอยู่ว่าเราจะใช้วิธีไหนที่จะซอฟต์ๆไปถึงแบบโอ้เพิ่มความหนักขึ้นไปอีกนะคะ ดังนั้นวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องนี้กัน Let's start from the first way that you can advise people. Let's say my friend is going to Ubon, my hometown, <laughs> and I want to suggest that, oh, you should do this and that and blah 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 นะคะ คือถ้าเพื่อนกี๋ไปเที่ยวอุบล อ๋อ บ้านกี๋เองจ้า บ้านเกิดกี๋เองนะจ๊ะ แล้วกี๋ก็อยากแนะนำเขาว่า เออ เธอไปตรงนั้นตรงนี้สิ อะไรอย่างนี้ เมื่อกี้ได้ยินคำหนึ่งไปแล้วนะ คือคำว่า should แต่มันไม่ได้มีแค่คำนั้นนะคะ มันจะมีประโยคตัวอย่างเหล่านี้ที่กี๋เตรียมไว้ให้ด้วย Let's look at the first example. You could eat Vietnamese noodles near the park. You could eat Vietnamese noodles near the park. นะคะ ประโยคนี้กี๋ใช้อะไร could ใช่ ไม่ต้องไปแปลนะว่า เฮ้ย มันสามารถ มันเป็นอดีตของจะ ไม่ต้อง มันสามารถใช้เป็นประโยคแนะนำได้ ดังนั้นเราก็พูดไปว่า เออ นี่เธอไปอย่างนั้นอย่างนี้สินะคะ ในที่นี้ก็คือลองไปกินก๋วยเตี๋ยวของเวียดนามก็คือก๋วยจั๊บอะ <laughs> ไปกินก๋วยจั๊บแถวแถว park สาสวนสาธารณะดูสิอะไรอย่างนี้นะคะ เราใช้คำว่า you could จริงๆใช้คำว่า you can ได้ไหม ได้นะคะ แต่มันค่อนข้างจะตรง เพราะว่ามันเป็นกริยาที่แบบเป็นความสามารถ เป็นสิ่งที่แบบเป็นกริยาช่องหนึ่งเนาะ เราเรียกว่ากริยาช่องหนึ่งแม้จะเป็น modal verbs ก็ตามถูกไหมคะ ก็คือถ้าไม่ค่อยตรงแบบอ้อมๆ เสนอแบบเออทั่วๆไปเราใช้ could ได้นะคะ หรือประโยคนี้เราจะใช้อีกคำหนึ่งนะคะ For example, you might eat Vietnamese noodles near the park. You might eat อ่าใช้คำว่า might หรือคำว่า could นะคะ ในกรณีที่แนะนำโดยทั่วๆไปไม่ได้กดดันอะไรเธอ ฉันแค่พูดให้ฟังเฉยๆว่าเธอทำสิ่งนี้ได้ And next, you might visit a cafe on the bridge. You might visit a cafe on the bridge นะคะ กีก็แนะนำเขาไปอีกว่า เออ แล้วหลังจากนั้นเธอก็เนี่ยไปร้านกาแฟตรงสะพานนะโอ้อย่างเงี้ยร้านใหญ่ๆนะคะ It's a big one, you can't miss it นะใหญ่มาก เธอจะต้องมองเห็นมันแน่ๆนะคะ กีใช้คำว่า might อีกแล้วใช่ไหม จะเป็น could หรือเป็น might ก็ได้ อันนี้เป็น general suggestion นะคะ เป็นการแนะนำโดยทั่วๆไป แต่ถ้าดีกรีของความหนักขึ้นมาอีก เออ ใช้คำว่าอะไรได้บ้างนะคะ Let's look at other examples. You should check in first before you go sightseeing.
You should check in first before you go sightseeing นะประโยคนี้กี๋ใช้ should เออ it's a stronger suggestion เป็นการแนะนำที่แบบเหมือนหนักขึ้นไปอีกอะค่ะ หนักกว่าคำว่า could กับคำว่า might นะคะ ดังนั้น should แปลว่าควรจะ เออ ฉัน ฉันคิดว่าเธอควรจะทำอย่างนี้ก่อน ก็คือไปเช็คอินก่อน ก่อนที่จะไปเที่ยวเล่นดูนู่นนี่นะคะ ดังนั้นเราใช้ should ได้เหมือนกัน And you ought to get the breakfast coupons right away when you check in. You ought to get the breakfast coupons right away when you check in. เห็นไหมคะว่ากี๋ใช้คำว่าอะไร ought to เออถูกต้องจริงๆคำว่า ought to นะคะแปลว่า should เหมือนกัน แปลว่าควรจะ แต่เราอาจจะไม่ค่อยได้ยินหรือเปล่านะคะจริงๆแล้วใช้ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าใครถนัด should ก็ should ไปเลย ใครอยากลอง ought to ก็ความหมายเหมือนกันนะคะ ในที่นี้ก็คือว่าแล้วเธอก็ควรที่จะแบบเอาคูปอง breakfast เนี่ยค่ะเป็นอาหารเช้าของโรงแรมอะเอาตั้งแต่ตอนเช็คอินเลยนะเดี๋ยวลืมอ่าแบบนี้ค่ะ เราก็แนะนำเพื่อนไป And the last group นะคะกลุ่มสุดท้ายก็คือว่าเราจะแบบ เธอห้ามพลาดสิ่งนี้เลยนะ ฉันแนะนำเธอเลยเธอห้ามพลาด <laughs> It's a very strong suggestion นะคะ แบบเข้มข้นมากๆในการแบบแนะนำเพื่อนนะคะ For example, you must try Vietnamese food in Ubon. You must try Vietnamese food in Ubon. <laughs> แบบนี้ใช้คำว่า must นั่นเองนะคะ จริงๆ must แปลว่าต้องใช่ไหม เหมือนเราสั่งเขาใช่ไหม แต่มันมันในบริบทนี้เราสามารถใช้ได้นะคะ ในการแนะนำเขาว่า เฮ้ย แกต้องไปต้องกินต้องเลยนะ มัน it's a must ภาษาอังกฤษนะคะ มีสำนวนบอกว่า it's a must คือมันต้องว่ะ มันพลาดไม่ได้จริงๆ มันแซ่บ <laughs> แบบนี้นะคะ ก็คือว่าต้องไปกินให้ได้นะ อาหารเวียดนามที่อุบลน่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ Another example, you must order steak in that restaurant. You must order steak in that restaurant นะคะก็คือบอกว่าเนี่ยไปที่นั่นเราต้องสั่งสเต็กเลยนะ เออ นี่คนละร้านนะ คนละร้าน แต่แค่ ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะว่าใช้ must นะคะว่าเฮ้ยมันอร่อยมากแกมันอร่อยมากจริงๆ เธอต้องสั่งแบบนี้ค่ะ ถ้ามันมีความหนัก you want a stronger suggestion, you can use the word must. Okay, and together with your gestures and body language นะคะ ก็จะต้องดูท่าทางลักษณะด้วยไม่ใช่แบบดุอย่างนี้ไม่ใช่นะ คือแนะนำแบบ เฮ้ยพลาดไม่ได้จริงๆอ่ะหน้าตรงหน้าตา body language นะคะ ภาษากายมันก็มาด้วยกัน โอเคไหมอ่ะสรุปแล้วนะคะ ถ้าเบาๆทั่วไป ใช้ could กับ might ได้นะ ถ้าแบบหนักขึ้นมานิดนึง เฮ้ย เธอควรจะทำอย่างนี้ก่อนนะ นั่นก็คือ should กับ ought to และสุดท้ายนะคะ ถ้าแบบ โอ้โห เธอพลาดไม่ได้ เธอพลาดไม่ได้จริงๆ you use the word must. Okay, that's it for today. Thanks so much for watching. I hope now you know the degrees of how to give advice to people, especially to friends or to your family members, yeah? All right, hope you enjoy my videos, and if you do, please click like and share if you think this is good for other people as well. Okay, have a good one. Bye.